ครับ สวัสดีครับ โอ้ ผมนึกว่าแท็งก์มีแท็งก์เดียว มีสามแท็งก์ แท็งก์เมื่อกี้เสร็จแล้ว สามแท็งก์เสร็จแล้ว ไม่เหลือ นี่สามแท็งก์ครับ เหลืออีกสามแท็งก์ครับ แล้วปั๊มน้ำมีสองตัวครับ เดี๋ยวจะถอดปั๊มน้ำก่อนครับ ถอดปั๊มน้ำนี้ ผมจะถอดปั๊มน้ำนี้ก่อนครับ สามตัว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็เนี่ยรื้อเต็มที่เลยครับเนี่ย ถังน้ำใหญ่สามใบครับ สามใบเมื่อกี้รื้อเสร็จไปแล้วครับ ตอนนี้เหลืออีกสามใบใหญ่ โรงแรมม่านรูดครับ สุดท้ายต้องมารื้อเองครับ สวัสดีครับ จุงกะ แชนแนลครับ วันนี้เหนื่อยหน่อย หลายอย่าง ทำบัญชีหลายอย่างครับ ทำบัญชีรื้อของ ทำบัญชีดูแล เก็บของเรียบร้อย ไม่เรียบร้อย ครับผม จุงกะครับ จุงกะ แชนแนลครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ ขอบคุณอย่างสูงที่มากด มาดูครับ เหนื่อยครับ เหนื่อยครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณอย่างสูง ขอให้มีโชคมีลาภนะครับ ที่ว่ามาติดตาม คนที่ติดตามครับผม ก่อสร้างครับผม เหนื่อย ก่อสร้างครับ ก่อสร้างครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี